หลวงพ่อหรุ่นเก้ายอด ท่านเก่งในด้านการสักยันต์ จนได้รับฉายาว่าหลวงพ่อหรุ่นเก้ายอด อดีตท่านเป็นเสือ ท่านผูกหุ่นลวงเจ้าหน้าที่เพื่อหนีการจับกุม และหนีรอดไปได้ทุกครั้ง หลวงพ่อหรุ่นท่านเกิดเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ ที่บ้านตำบลเชียงราก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นามเดิมท่านชื่อตารุ่น นามสกุลใจพารา เป็นคนเกิดในตำบลเชียงรากจังหวัดอยุธยา บิดาและมารดาชื่อนายน้อยและนางคำใจพารา ซึ่งตั้งรกรากทำนามาแต่บรรพบุรุษ ในตำบลเชียงรากนั่นเอง นายรุ่นไม่เคยสนใจในการทำนาและไม่เคยช่วยบิดามารดาทำงานเลย สนใจแต่เพียงว่ามีพระเกจิอาจารย์องค์ใดที่เก่งกล้าในวิชาอาคม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เป็นต้องหนีออกจากบ้านไปครั้งละหลายวัน บางครั้งก็เป็นเดือน เพื่อขอร่ำเรียนวิชาต่างๆ ทำความอิจฉาระอาใจให้แก่บิดาและมารดาเป็นอย่างยิ่ง ครั้นอยู่ต่อมาทั้งบิดาและมารดาเห็นว่า จะเลี้ยงลูกคนนี้ไว้ไม่ได้แล้ว จึงได้ปรึกษากันและกล่าวว่า ถ้าเองไม่ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ข้าทั้งสองก็เห็นจะเลี้ยงเองต่อไปไม่ได้ เพราะเองเอาแต่เที่ยวเตร่อย่างเดียว ในรุ่นเป็นคนมีทิฏฐิมานะแรงกล้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงก้มลงกราบพ่อแม่และพูดว่าถ้าชีวิตยังไม่ตายเสียก่อน จะกลับมาสนองพระคุณพ่อแม่ให้ได้ต่อไป พร้อมทั้งรวบรวมเสื้อผ้าข้าวของที่มีอยู่ใส่ย่าม และลงเรือนหายสาบสูญไปเป็นเวลานาน โดยไม่มีข่าวและวี่แววอีกเลย จนกระทั่งพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เสือหรุ่นใจพารา ปรากฏตัวขึ้นโดยปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์มานับร้อยร้อยราย ตลอดทุกตำบลในจังหวัดอยุธยา และตำบลอื่นๆ ไม่มีใครที่จะสามารถปราบปรามเสือหรุ่นลงได้ แม้แต่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะเสือหรุ่นผู้นี้แก่กล้าวิชาอาคม สามารถผูกหุ่นลวงให้เจ้าหน้าที่ยิงและจับมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และตัวเองก็สามารถหลบหนีจากเงื้อมมือของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปได้ทุกครั้ง สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้แก่เจ้าหน้าที่ไปตามๆกัน ทางการสมัยนั้นเครื่องมืออาวุธยุทโธภัณฑ์ก็ยังไม่ทันสมัย อีกทั้งยานพาหนะก็ยังไม่มีใช้กันเลย จนถึงกับพูดกันในสมัยนั้นว่า นักเลงโตกว่าตำรวจ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่สามารถปราบเสือหลุนได้ กิตติศัพท์ของเสือหลุนได้เลื่องลือไปไกล จนกระทั่งชาวบ้านทุกๆตำบลของจังหวัดอยุธยาพากันนอนตาไม่หลับ จนกระทั่งนายอำเภอได้เขียนประกาศติดไว้ในที่ต่างๆให้เสือหลุนเข้าพบ โดยมีข้อแม้ว่าให้เสือหลุนมาเพียงคนเดียว และห้ามพกพาอาวุธ พบกันที่บ้านพักของนายอำเภอจะได้เจรจากัน เพื่อเขารับราชการต่อไป โดยจะไม่เอาความผิดในครั้งที่แล้วแล้วมา เมื่อเสือหลุนได้ทราบหนังสือประกาศของนายอำเภอแล้ว ก็รีบเดินทางมาพบนายอำเภอทันที หวังกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี แต่เสือหลุนติดกับนายอำเภอเสียแล้ว เพราะนายอำเภอจัดเจ้าหน้าที่และชาวบ้านพร้อมทั้งอาวุธ มาลอยล้อมบริเวณนั้นไว้อย่างแน่นหนา เสือหลุนได้เดินทางมายังบ้านพักนายอำเภอ เมื่อใกล้จะถึงบ้านพัก เสือหลุนก็ได้ยินเสียงนายอำเภอตะโกนมาว่า เสือหลุนจงหยุดอยู่กับที่ และยอมมอบตัวเสียแต่โดยดี มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน ที่รายล้อมอยู่จะยิงทันที เสือหลุนเมื่อรู้ตัวว่าถูกลวงก็มิได้สะทกสะท้านแต่ประการใด แต่นึกแค้นใจนายอำเภอเป็นที่สุด จึงสำรวมใจเป็นสมาธิแล้วภาวนาคาถาที่ได้ร่ำเรียนมา ผูกเป็นหุ่นลวงพวกนายอำเภอไว้ และหนีฝ่าวงล้อมรอบไปได้ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เสือหลุนได้ทวีการปล้นฆ่าหนักยิ่งขึ้น จนเจ้าเมืองอยุธยาได้เรียกประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลต่างๆมาพบ และปรึกษาหารือกันว่า เสือหลุนนี้ยากแก่การปราบปราม อยากจะเกลี้ยกล่อมให้เสือหลุนกลับใจเข้ารับราชการเสีย จึงเขียนประกาศด้วยตัวของเจ้าเมืองเอง ให้เสือหลุนมาพบกับท่านโดยตรง โดยท่านจะไม่เอาโทษทัณฑ์กับเสือหลุน เพราะทางราชการต้องการคนดีไว้ใช้งานต่อไป เมื่อเสือหลุนทราบเรื่องครั้งแรกก็ยังลังเลใจอยู่ เพราะเคยถูกนายอำเภอต้มมาหนหนึ่งแล้ว แต่ใจหนึ่งก็คิดว่า ตนเองก็ได้ก่อกรรมทำเข็ญสร้างเวรกรรมไว้มากแล้ว คิดจะกลับตัวกลับใจเลิกเป็นโจรเสียที จึงตัดสินใจเขียนจดหมายถึงเจ้าเมืองอยุธยาว่า ตนยินดีที่จะพบกับท่านเจ้าเมืองทุกเวลา แต่มีข้อแม้ว่า ให้ท่านเจ้าเมืองมาเพียงคนเดียว เสือหลุนรับรองในความปลอดภัย และให้พบได้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำ ที่ลานนวดข้าวหลังโรงสี เวลาสองทุ่มตรง ครั้นถึงเวลานัด เจ้าเมืองได้มาถึงที่ลานนวดข้าวก่อน พอได้เวลาเสือหรุ่นจึงเดินแหวกพุ่มไม้ออกมาพบ ท่านเจ้าเมืองจึงพูดขึ้นว่าหรุ่นเอ้ย สิ่งใดที่ผ่านมาขอให้ลืมมันเสีย จงกลับตัวกลับใจเสียใหม่ ทางราชการก็ยังขาดคนดีมีฝีมือเช่นเจ้าอยู่ ฉะนั้นข้าจะแต่งตั้งให้เองเป็นกำนันปกครองคนในตำบลเชียงรากบ้านเดิมต่อไป เสือหรุ่นได้ฟังดังนั้นก็ตื้นตันใจ จึงทรุดตัวลงนั่ง ยกมือไหว้ท่านเจ้าเมือง และกล่าวว่าจะพยายามปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด นับจากนั้นมาเสือหรุ่นก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีตลอดมา ต่อมาประมาณสามปี จึงได้รับพระราชทานยศเป็นขุนกาวิจนใจพาลา บางตำนานว่าขุนพาวิจนใจพาลา หลังจากได้รับพระราชทานยศเพียงหนึ่งปี ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก คือเสืออุ่น ซึ่งอดีตเคยเป็นมือขวาของท่าน ได้มาปรากฏตัวขึ้นในตำบลนั้น ขุนกาวิจนจึงเรียกเสืออุ่นมาพบ แล้วท่านกำนันตำบลเชียงราก หรือเสือรุ่น จึงอบรมสั่งสอนเสืออุ่นให้ประพฤติแต่ในสิ่งที่ดีงาม ขอให้เลิกความชั่วเสีย เพราะได้เคยสร้างเวรสร้างกรรมไว้มาก ส่วนเสืออุ่นนั่งฟังอยู่ ก็ไม่ได้รับคำแต่ประการใด กลับนึกในใจว่าขุนกาวิจนเห่อยศศักดิ์ จนลืมเพื่อนเก่าๆเสียสิ้น จึงรีบลาขุนกาวิจนกลับไป เมื่อเสืออุ่นกลับมาด้วยความไม่พอใจ เสืออุ่นจึงเริ่มอาละวาดปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์คนแล้วคนเล่า และเมื่อปล้นฆ่าแล้วทุกๆรายเสืออุ่น จะเอ่ยชื่อเสือรุ่น ปล้นทุกครั้งไป ความทราบถึงเจ้าเมืองอยุธยา ให้มีความสงสัย จึงมีหนังสือมาถึงขุนกาวิจนให้มาพบด่วน ฝ่ายขุนกาวิจนได้รับหนังสือแล้วคิดว่าการครั้งนี้เราคงมีความผิดแน่ๆ เพราะเจ้าเสืออุ่นซึ่งถูกจับได้ซัดทอดมาถึง และอีกประการหนึ่งใครๆก็ยอมรู้ว่าเสืออุ่นนั้นคือสมุนมือขวาของขุนกาวิจนมาก่อน คงจะรู้เห็นเป็นใจกันเป็นแน่ จึงได้หลบหนีหายเข้ากรุงเทพ แต่เจ้าหน้าที่ ก็พยายามตามล่าตัวอยู่ตลอดเวลา ขุนกาวิจนเห็นว่าถ้าขืนอยู่กรุงเทพต่อไป มิวันใดก็วันหนึ่งต้องถูกจับจนได้ จึงหนีย้อนกลับขึ้นไปบวชอยู่ที่วัดลำลูกกา ประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยมีพยานไตรโลก อดีตเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งยังเป็นพระธรรมราชานุวัตรเป็นพระอุชฌาย์ ส่วนพระกรรมวาจาจารย์และพระอนุสาวนาจารย์นั้น ยังหาข้อยุติไม่ได้ เนื่องจากกาลเวลาผ่านมานาน บวชอยู่ได้ประมาณสามพรรษาครึ่ง เมื่อเรื่องเงียบหายไป ท่านจึงเดินทางเข้ามากรุงเทพมาประจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวัน ถนนนครชัยศรีอำเภอดุสิตกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคโบราณจอมขมังเวทวิทยาคม สุดยอดอาคมเข้มขลังชื่อเสียงโด่งดังสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ท่านเก่งกล้าวิชาอาคมตั้งแต่เป็นฆราวาส เคยเป็นเสือเก่าแต่กลับตัวกลับใจมาบวชเป็นพระ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องสักยันต์เก้ายอด จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ในสมัยนั้นในวงการนักเลงคนจริง ไม่มีใครไม่รู้จักนักเลงเก้ายอดในอดีต ย้อนไปสักประมาณปี สองพันสี่ร้อย ต้นๆ เมืองกรุงเทพหรือจังหวัดพระนครในสมัยนั้น มีก๊กนักเลงอยู่หลายก๊กด้วยกัน ที่ขึ้นชื่อก็มี ลูกศิษย์หลวงพ่อโมวัดสามจีน หรือวัดไตรมิตรวิทยาราม มีถิ่นอยู่แถวเยาวราชวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม แถววรจักรก็มี ศิษย์หลวงปู่ภูวัดอินทรวิหาร บางขุนพรหม มีอาวุธประจำกายคือไม้ตะพดของหลวงปู่ภู หรือที่เรียกว่านิ้วเพชรพระอิศวร ว่ากันว่าหากใครโดนหัวไม้ตะพดตีนั้นอาจถึงแก่ชีวิต หลวงปู่ภูท่านจึงบอกศิษย์อยู่เสมอว่า อย่าใช้หัวไม้ไปตีใครมันจะบาปต่อตัวท่านเองด้วย หลวงพ่อหรุ่นท่านได้สักยันต์เก้ายอดให้แก่ศิษย์ต่อมาภายหลัง จึงได้มอบวิชานี้ให้กับอาจารย์ผู้ ซึ่งถือว่าเป็นศิษย์เอกที่ได้รับวิชาสักนี้ไป หลวงพ่อหรุ่นท่านมีบุตรชายคนโตชื่อนายเสงี่ยมใจพารา มีตำแหน่งเป็นทหารม้ารักษาพระองค์ ภายหลังได้เป็นมหาดเล็กในเสด็จเตี่ย หรือพระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สมัยก่อนแก๊งเก้ายอดนี้มีถิ่นอยู่แถวนางเลิ้งไปจนถึงเขตดุสิต คำว่าเก้ายอดคือยอดของยัน ที่มีความเป็นเลิศในด้านต่างๆเก้าทาง ดังจะผูกเป็นวลีเก้าทางดังนี้ ชาตรีแคล้วคลาดกันภัยมหาระงับดับทุกข์สุขล้นพ้นสงสาร การงานรุ่งพยุงดวง ยอดที่หนึ่งชาตรี โดนของหนักของเบาของแหลมของคมไม่ระคายผิว ยอดที่สองแคล้วคลาดศัตรูหมู่มารเหตุเพศภัยอันใดแคล้วคลาดผ่านพ้นจากเราไปหมด ยอดที่สามกันภัย ภัยจากทิศทั้งสี่บนบกบนน้ำบนอากาศทำอันตรายเราไม่ได้ ยอดที่สี่มหาระงับ ดับเรื่องร้อนเลวร้ายขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นความเป็นคดีระงับดับหมดทุกเรื่อง ยอดที่ห้า ดับทุกทุกภัยที่เกิดกับตัว ลำบากยากจนหน้าดำคล้ำหมองหายจืดจางไป ยอดที่หกสุขล้นที่มีความผาสุกเกษมสำราญ ทั้งสุขภาพจิตสุขภาพใจ ยอดที่เจ็ดพ้นสงสาร จิตก็เกี่ยวกับธรรมคุณความดีงาม ละชั่วประพฤติดีทำดีตลอดไป ยอดที่แปดการงานรุ่ง หน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเจ้านายรักลูกน้องหนุนเพื่อนร่วมงานดี ยอดที่เก้าพยุงดวงแก้ทุกภัยจากการกระทำของดวงตกดวงไม่ดี เพราะเวรกรรมบรรเทาลงโดยพลัน ต่อจากนั้นเมื่อลูกหลานและสานุศิษย์ทราบข่าว จึงพากันมาหาท่านเพื่อขอของขลังจากท่าน ในระหว่างนั้นท่านยังไม่ได้ทำเครื่องรางของขลังไว้เลย ท่านจึงได้ลงมือสักหลังมาตั้งแต่บัดนั้น จนมีกิตติศัพท์ร่ำลือว่าเก้ายอดกรุงเทพสมัยนั้น ย่อมทราบดีว่านักเลงดังๆไม่มีใครเกินก๊กเก้ายอด เครื่องรางของขลังที่ท่านได้สร้างไว้ ระยะหลังมีอยู่สี่ชนิดคือ หนึ่ง เหรียญรูปไข่ รูปเหมือนครึ่งองค์ สอง ตะกรุดโทนดอกยาวประมาณสององคุลีนิ้ว สาม กระดูกห่าน ลงจานขอมยาวประมาณหนึ่งองคุลี สี่ แหวนขาวเก้ายอดเป็นชิ้นสุดท้าย ของทุกชิ้นในสี่ชนิดนี้หาได้ยากมาก เพราะท่านสร้างไว้จำนวนน้อยและราคาก็สูงในปัจจุบัน อภินิหารซึ่งตามที่ได้ปรากฏมาเป็นของคงกระพันชาตรีโดยตรง สำหรับตะกรุดโทนหลวงพ่อหลุนนั้นมีสองชั้น ชั้นแรกทำด้วยตะกั่ว ชั้นที่สองทำด้วยทองแดง มีความยาวประมาณองคุลีนิ้ว มีทั้งชนิดถักเชือกหุ้ม และไม่ถักเชือกหุ้ม ภายในโรงอักขระและม้วนเรียบร้อย ที่แม่ฟักลูกสาวที่ยังเหลือเพียงคนเดียว ที่มีอยู่ และได้มอบให้ลูกชายผู้เขียนบันทึกเรื่องของหลวงพ่อหลุน ออกเผยแพร่ เครื่องรางอีกชนิดหนึ่งของหลวงพ่อหลุนคือตะกรุด ทำด้วยกระดูกห่าน เป็นกระดูกห่านซึ่งดูเป็นสีขาวนวล ด้านนอกลงอักขระไว้เต็ม สำหรับตะกรุดกระดูกห่านนี้ท่านอาจารย์ผู้ลูกศิษย์หลวงพ่อ ซึ่งได้รับมอบหมายให้สักแทน ภายหลังเมื่อหลวงพ่อเสียแล้วเล่าให้ฟังว่าตะกรุดกระดูกห่านและเครื่องรางตลอดจนเหรียญนั้น ท่านไม่ได้ดำริทำขึ้นเอง เป็นเพียงลูกศิษย์ไปแสวงหาและทำกันมา เมื่อทำเสร็จแล้ว ก็นำมามอบให้ท่านปลุกเสกให้ ซึ่งท่านก็ทำให้ไปทุกราย หลังจากมาจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวันได้ไม่นานนัก หลวงพ่อหลุนก็ได้อาพาธกระเสาะกระแสะเรื่อยมา ด้วยโรคอัมพาต และท่านได้ถึงการมรณภาพลงเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ วัดอัมพวันในกุฏิหลังโบสถ์ปัจจุบันนี้ คำนวณอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี พรรษาที่ สามสิบห้า พอดี สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ